ตรงข้ามตึกนี้ก็เป็น สวนจตุจักรนะครับ เห็นเยอะมาก ใครต้องการสร้อยเงินสแตนเลสมีนะครับ
ครับคำว่าวินเทจก็คือ มือสองหรือว่าของเก่านั่นเองนะครับ ตึกนี้คือตึกแดงนะครับเพื่อนๆ ตึกแดง เขาเรียกตึกแดงนะครับ คำว่าวินเทจนี่คือ เป็น ของเก่ามือสองนะครับ หรือว่า ของเก่าแบบแปลกๆนะครับ เขาเรียกวินเทจนะครับเพื่อน สำหรับตึกนี้มีให้หมดนะครับทุกอย่าง
อันนี้เป็นตุ๊กตา
เนี่ย
ตุ๊กตาน่ารักน่ารักมิกกี้เมาส์ อันนี้คือชั้น 4นะครับ น้ำหอมระเหยครับ น้ำหอมระเหย
ทำเป็นของใหม่เลย
ตุ้มหู สร้อยนะครับเพื่อน สำหรับ ต่อไปก็ขึ้นไปชั้น 5นะครับ ดูว่ามีอะไรบ้าง อ๋อก็จะเป็นพวก เครื่องประดับ เหมือนกันนะครับ เนี่ย มีภาพวาด นี่ แจกกันภาพวาด นะครับ อันนี้ชั้น 5นะครับเพื่อน เนี่ย ยังเสื้อผ้าเหมือนเดิม เป็นเครื่องประดับ บายชั้น6ชั้น6ไม่มีอะไรครับมี ฟู้ดคอร์ทนะครับเพื่อน เนี่ย เป็นที่โล่งนั่งพักผ่อน เย็นบรรยากาศ ดีนะครับ นี่เป็นชั้น6นะครับเพื่อนหมดตรงนี้นะครับฟู้ดคอร์ท เดี๋ยวจะให้ดู ตลาดจตุจักรนะครับ เพื่อนตรงข้ามนั่นเอง นะ ซูมให้ดู นี่คือตลาดจตุจักรนะครับ ตรงข้ามนะครับเพื่อน ทางซ้ายมือก็ไปหมอชิดนะครับ อันนี้ผมถ่ายจากชั้น5 6ชั้น6นะครับ นี่ก็6ตรงข้ามคือจตุจักรนะครับ นี่ครับ food court มาเพื่อเดินดู food court นะครับมีอะไรขายบ้าง หอยทอดทะเลย่าง ห่อหมก ฝั่งนู้นที่เห็นก็เป็น JJ Mall นะครับ ด้านขวามือนะครับเพื่อน JJ Mall ตรงไปก็จตุจักร มีสปาเกตตี้มี ขนมจีน ห่อหมกย่างนะครับ ร้านแม่อ้วน ขาหมูข้าวมันไก่ ก๋วยเตี๋ยวหมู นี่กาแฟสวนผลไม้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลง ที่ชั้น 6 นะครับ ขอให้เพื่อนๆติดตาม VTR พง Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับเพื่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย